ครับกับบรรยากาศตอนนี้ครับที่ด้านหลังโรงแรมที่พักนะครับ เก็บภาพมาให้พี่น้องเบิ่งกันครับ สามร้อยหกสิบองศา คงสิบ่ฮอดครับ ก็สิอยู่ประมาณ ร้อยแปดสิบนี่แหละครับ สวยงามครับ สำหรับที่พักนะครับที่ ทีมงานนะครับบุญมาทีวีได้มาพักผ่อนนะครับ ตอนเย็นจะมีงานเลี้ยงนะครับ ก็เดี๋ยวจะเก็บภาพความสุขความสนุกสนานมาฝากให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมคือเก่าเหมือนเดิมครับผม